สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอันอันในรายการอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการที่จะมีแต่ของอร่อยอร่อยนะคะมาเสิร์ฟให้คุณผู้ชมถึงหน้าจอเลยแล้ววันนี้ค่ะอันอันมีหนึ่งร้านที่จะแนะนำคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือโชคชัยลูกชิ้นปลาค่ะซึ่งร้านนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าทำเองแม้กระทั่งเส้นปลาจนถึงลูกชิ้นเลยโอ้โหพูดมาขนาดนี้อยากจะลิ้มลองจังเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะอย่ารีรออย่ารอช้าตามอันนันไปชิมเลยค่ะไปเลย คุณผู้ชมค่ะอันนั้นเข้ามานั่งอยู่ในร้านโชคชัยลูกชิ้นปลาค่ะแล้วก็มาพูดคุยกับเจ้าของร้านสาวสวยของเรานะคะคุณนัทค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้คุณนัทเล่าถึงประวัติร้านให้ฟังนิดนึงว่าทำไมถึงมาเปิดเป็นลูกชิ้นปลาแบบนี้
ค่ะ ได้ค่ะ คือเรื่องมาจากคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
คุณพ่อเปิดร้านนี้เปิดมาได้ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนแรกไม่ได้ขายลูกชิ้นปลา ไม่ได้ทำเอง ไปซื้อจากตลาด
ค่ะ
ทีนี้คุณพ่อไม่ปลื้ม
ไม่ปลื้มไม่อร่อยไม่ถูกใจ
ใช่ ก็เลยไม่อร่อยไม่ถูกใจ ทำไงดี ก็เลยคิดสูตรใหม่ คุณพ่อก็คิดสูตรขึ้นมาเรื่อยๆ จนได้มา สิบสาม ชิ้น
มีอะไรบ้างยกตัวอย่างหน่อยสักห้าอย่าง
อ่าสักห้าอย่างก็จะมีอ่าลูกชิ้นกุ้งต้มกุ้งทอดปลาทอดเกี๊ยวกุ้ง สาหร่ายเห็ดหอม
เรามาเข้าถึงเมนูกันบ้างดีกว่าหิวแล้วคุณนัทไม่มีอะไรหรอกอยากชิมแล้วอ่ะ
ค่ะ ลุยเลยค่ะ
อ่ะเมนูแรกดีกว่า
เมนูแรกนี่เลยค่ะ
ให้
signature ประจำร้านรวมลวก
จับ ถ้าอยากกินสิบสามอย่างจะต้องถ้วยนี้
ใช่
เอาเป็นว่าชิมอย่างหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ
เอาชิ้นที่น่ากินที่สุดชิ้นนี้คืออะไรเนาะอันนี้คืออะไรคะ
เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมค่ะคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ปากคุณผู้ชมค่ะอร่อยมากๆเลยจานต่อไปเลยค่ะ
จานต่อไปนะคะ ก็เส้นปลาแห้งยำค่ะจ้ะ
คุณผู้ชมค่ะดูจากเส้นปลาค่ะนี่ทำเองเป็นเส้นเล็กๆแบนๆกลมๆนะคะหน้าตาน่าทานมาก อืมอร่อยอร่อยมากเส้นอร่อยจานที่สามเลยคุณนัท
จานที่สามนี่เลยค่ะ เส้นใหญ่โฟแห้งยำค่ะ
นะคะแล้วนี่เลยน้ำเย็นตาโฟสีแดงคุณผู้ชมโอ้ดูเส้น
น้ำโฟนี่ก็ทำเองนะคะ
เป็นเส้นใหญ่ สุดท้ายเลย
สุดท้ายเลยนะคะ เนื้อปลาลวก
เนื้อปลาลวกนะคะอันนี้เป็นปลาอะไรคะคุณนัทคะ
ค่ะ เป็นปลาโลนันค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะมาคุณนัทคะคุณนัทบอกที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ถนนรามอินทราปากซอยรามอินทรา สี่สิบห้า นะคะ ร้านเปิดทุกวันหยุดเฉพาะพุธแรกของเดือนนะคะร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งแล้วก็ สามโมงครึ่งร้านก็ปิดแล้วนะคะ
ทีนี้คุณนัทค่ะอันอันถามเคล็ดลับนิดนึงใส่ใจรายละเอียดในเรื่องไหนบ้าง
ทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่คัดเลือกเนื้อปลาแล้ว
ค่ะแล้วในพวกส่วนของเชื้อเพลิงต่างๆพวกแก๊สหุงต้มเนี่ยมีส่วนไหมคะ
ค่ะ มีส่วนนะคะ เพราะว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเราต้องเสิร์ฟร้อนจัดๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการใช้แก๊สนี่ก็ต้องเลือกอะค่ะ
อืมอืมอืม อ๋อค่ะถามคุณนัทหน่อยคุณนัทใช้แก๊สอะไร
ต้องเลือก World Gas เลยค่ะ
World Gas นะคะมั่นใจในเรื่องไหนบ้างของ
ใช่ค่ะ
World Gas
ถ้า World Gas ก็มั่นใจในเรื่องความร้อนแล้วก็ความปลอดภัยของตัวถัง
อืมค่ะต้องขอยกนิ้วให้ขึ้นทำเนียบร้านอร่อยเด็ดของเราในวันนี้เลยนะคะแล้วก็ก่อนจากลากันไปมีของที่ระลึกมอบให้ค่ะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่น่ารักน่ารักจาก
ค่ะ
World Gas ให้คุณนัทนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ถามคุณนัทก่อนว่าสั่งแก๊สจากร้านไหนคะ
ค่ะ เพชรลัดดาค่ะ
เพชรลดาแก๊สและเดี๋ยวอันอันจะไปมอบโชคให้กับร้านนั้นค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas ค่ะ โอ้คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่อนันต์นะคะชิมลูกชิ้นปลาจากร้านโชคชัยลูกชิ้นปลาเนี่ยซะอิ่มเลยตอนนี้มามอบโชคให้กับร้านแก๊สผู้โชคดีนะคะนั่นก็คือร้านเพชรลดาแก๊สนั่นเองค่ะอยู่กับพี่ขวัญใจค่ะพี่ขวัญใจคะก่อนอื่นถามหน่อยว่าลูกค้าที่มาสั่งร้านเนี้ยเขามั่นใจอะไรใน
ค่ะ
World Gas
เพราะมั่นใจคุณภาพของ World Gas แล้วก็ความปลอดภัยการใช้งานถังใหม่ทุกถังอะค่ะ
โอ้โหและร้านเพชรลดานะคะก็ส่งบริการถึงที่อย่างรวดเร็วกระชับฉับไวเลย
ค่ะ
เอาละค่ะและก็ต้องมอบเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทให้กับพี่ขวัญใจนะคะร้านเพชรลดาแก๊สค่ะมอบให้เลยค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas ค่ะ
ค่ะค่ะ ทุกถังเปลี่ยน ถังเวิลด์แก๊สนะคะ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถัง เปลี่ยนมาสั่ง World Gas